สวัสดีครับ พี่น้อง พ้อกับอ้ายแสน ชาแนล คือเก่าครับ มื้อนี้ครับ จากตอนแลงๆ กันเลาะเบิ่งป่ามันสำปะหลังครับ พี่น้อง ตอนแลงๆ ตะเว็นกำลังสิตกดิน มืดแหน่หน่อย เลาะเบิ่งป่ามันครับ ใส่ปุ๋ยแล้ว ถืกฝน ถืกฝน ถืกปุ๋ยกะ โอ้ ใบเขียวใบงามขึ้นพี่น้อง เนี่ย ใบเขียวใบงามคักอยู่ ถืกฝนถืกปุ๋ย ซุ่มซ่ำขึ้นมา เห็นจั่งซี้ก็ดีอกดีใจขึ้น คือว่าล่ะ ผลผลิตก็สิเป็นตาได้อยู่ ถืกปุ๋ยถืกฝนแล้วก็สัดเขียวงามครับ มันสำปะหลัง แต่ว่าอันป่าปลูกใหม่นี่ บ่เกิดดีปานใดพี่น้อง ปลูกใหม่เนาะ ฝนตกมาน้ำไหลโสก ขาดโสกไหลสะคูมันลงเบิด สวนปลูกใหม่นี่ เนี่ย สวนปลูกใหม่บ่เกิดดีปานใดนะครับ แปลงใหม่บ่ดี เลาะเบิ่งป่ามันสำปะหลังยามมื้อแลงพี่น้อง นี่ล่ะ เลาะเบิ่งผลผลิตกะ ฝ่ายใหญ่กะไคแหน่อยู่ แปลงปลูกก่อนกะไคอยู่ ถืกปุ๋ยถืกฝนขึ้นมากะเขียวซุ่มซ่ำขึ้นมาอยู่ แต่ว่าอันปลูกใหม่นี่บ่ปานใดเลยพี่น้อง โอ้ เกิดบ่ดีปานใดนะครับ ผลผลิตก็ได้ โอ้ย ลมขี้ตม <laughs> นี่ก็เขียวงามอยู่ เขียวงามอยู่ เลาะเบิ่งไฮ่เบิ่งไฮ่เบิ่งนายามมื้อแลงพี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ได้ฝากพี่น้องส่ำนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์แสนชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ วิถีชาวไร่นะครับ ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ